สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว โดยวันนี้เราจะมี deck มารีวิว เอาใจสาวก Buddyfight กันเลย เป็นชุดใหม่นะคะ ล่าสุดเพิ่งออกเลย เป็น TD นะคะ มี 2 อันด้วยกัน โดยคลิปที่แล้วเรารีวิว 03 ไปแล้วเนาะ Star Dragon World ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็น HTD 04 นะคะ นี่แค่หน้ากล่องก็แบบสุดน่ากลัวแล้วเนาะ อันนี้จะไม่ได้เป็น ver นะคะ แต่อันนี้จะเป็นรวมเป็นคุณสมบัติหรือว่าเป็นแบบด้านล่างของชื่อที่มีคำว่าร้อยอสูรนั่นเอง ส่วน deck จะหน้าตาเป็นยังไงจะโหดแค่ไหน งั้นเราไปดูกันเลย
ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวชุดนี้กันเลยนะคะ HTD 04 นะคะ เป็น Trial Deck นี่เป็นตัวนี้เลย โห แค่หน้ากล่องก็สุดโหดแล้วนะคะ แต่อันนี้พิเศษนิดนึง อันนี้จะไม่ได้แยกเป็น ver นะคะ แต่ว่าแยกตามชื่อก็คือร้อยอสูรนั่นเอง รวมหลายๆ ver แต่ว่าจัดเป็น deck ร่วมกันได้เลยนะคะ แค่รวมตัวที่มีชื่อคำว่าร้อยอสูรร่วมกันนะคะ เพราะมันจะมี flag พิเศษที่ สำหรับชื่อนี้นะคะ มา งั้นเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่เลย แยกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะ และชุดนี้ก็จะมีการ์ดนี่นะคะ มีการ์ดทั้งหมดที่เป็นร้อยอสูรนะคะ แล้วก็มีการ์ดแถม 3 แบบด้วยกัน ก็คืออันนี้เลย อันนี้เอาให้ดูเฉยๆละกัน มีใบแรก มังกรดำแห่งการสิ้นสูญเดททาริกานะคะ แล้วก็ใบที่2 อัศวินแห่งแดนชำระคงอยู่ชั่วนิรันดร์ และใบที่3 Armor Knight Cerberus A นี่การนี้ก็เป็นการ์ดแถมให้เพื่อนๆไปเลยนะคะ ถ้าซื้อกล่องนี้เนาะ มาแล้วมาดูข้างในที่เป็นร้อยอสูรกันบ้างว่าจะมีอะไรที่แบบโหดๆเก่งๆกันบ้างนะคะ เริ่มที่อันนี้เลย เป็นการ์ดฟอยล์หน้ากล่องนะคะ ให้ฟอยล์1ใบและธรรมดา3ใบเลยทีเดียว ได้ทีเดียวครบ4เลยนะคะ นี่อันนี้ แม่ทัพร้อยอสูร โกคูเมนไกโอ โห แค่รูปก็โหดแล้วนะคะเนี่ย สามารถจ่าย2 gauge นะคะ ตอนไล่ก็คือจ่าย2 gauge และนำร้อยอสูร1ใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของ monster นี้นะคะ ตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ในช่องกลาง การ์ดนี้ได้รับ Double Attack Soul Guard โอ้ก็คือได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้ง Double Attack ทั้ง soulguard เลย โอ้สุดยอดเลยนะคะ สมเป็นแม่ทัพของ deck นี้เลย ต่อมาและมีการ์ดฟอยล์อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นเวทมนต์มีฟอยล์1ใบและไม่ฟอยล์ให้อีก1ใบกันไปเลย ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า มนตาร้อยอสูรยามิทากะเอะ โอ้ อันนี้ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี และมีร้อยอสูรในสนามเราเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีไปเลย อย่ามาตีฉันนะ ต่อมาเป็นไซส์2กันบ้างนะคะ มีอันแรกเลย ได้แก่ Dark Dragon Demoshield นะคะ life link 1เนาะ แล้วก็พลังเต็มเปี่ยมเลย โจมตี 6,000 ป้องกัน 8,000 2 critical เลย ต่อมา deck นี้จะสีต่างกันเลยนะคะ แต่แค่ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะคะร้อยอสูรนั่นเอง มังกรมาร กาตาละ โลโอโลจินะคะ call cost นะคะ จ่าย1 gauge เมื่อเราไล่การ์ดนี้สู่สนาม หากมีร้อยอสูรใบอื่นในสนามทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่งที่มีไซส์2หรือต่ำกว่านะคะ ต่อมา อันนี้เลย มังกรพิษวาลี ซาลาเมล่านะคะ ตัวนี้ Hunter Mine เมื่อ monster size 2เข้าสู่ สนามของคู่แข่ง สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn โอ้คือถ้าเกิดเขาลงไซส์2นะ เขาจะเสียพลังชีวิตเลยโหสุดยอดเลยนะคะใบนี้ ต่อมา ผู้อัญเชิญสายฟ้าเลคินะคะ Thunder Mine เหมือนกัน เมื่อ monster size 3เข้าสู่สนามคู่แข่ง สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย โห เมื่อกี้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ไซส์2อันนี้ไซส์3เลยนะ จะไล่อะไรมาก็โดนทั้งนั้นนะคะ ต่อมาเป็นไซส์1บ้าง ภูตแห่งซากศพดาอุกูลนะคะนี้ไม่มีความสามารถเนาะแต่พลังเยอะมาก 5,000 เลยทีเดียวกับ2 critical นะคะ ต่อมาอีกใบหนึ่ง อุ้ย นี่นะคะ Living Made Gazer นะคะ ตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ในช่องกลาง การ์ดนี้ได้รับ Defense บวก 2,000 และ Critical บวก 1 โอ้ เป็นไซส์หนึ่งที่สุดยอดเลยนะคะ ถ้าอยู่ช่องกลางนี่แบบ Critical 2 แถม Defense 6,000 เลย เหนียวมากๆเลย ต่อมา เป็นไซส์หนึ่งอีกใบหนึ่งนะคะ ออเกไซดากอนนะคะ มีความสามารถ Thunder Mine คล้ายๆกันเมื่อกี้เลย เมื่อ monster size หนึ่งเข้าสู่สนามคู่แข่ง สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn นะคะ โอ้ ทีนี้ไม่ว่าจะลงไฟไหนมาก็เสร็จทั้งนั้นเลย ต่อมาเป็นเวทมนต์นะคะ มนต์ร้อยอสูร เทนโน มิจิมาคาริ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยเลยโห ลบนอกจากลบเขาได้แล้วนี่เราได้เพิ่มด้วยนะคะ ต่อมา เวทมนต์ มนตาร้อยอสูร ริวโบคุชิไฮ เมื่อไล่จ่าย1 gauge นะคะ เคาน์เตอร์ทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่งที่มีไซส์1หรือต่ำกว่า และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยเลย ต่อมาเป็นเวทมนต์อีกใบหนึ่งนะคะ บัญชีพญายมร้อยอสูร ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่า เราทิ้งการ์ดทุกใบในมือนะคะ และจั่วการ์ด3ใบ โดยเราสามารถร่ายบัญชีพญายมร้อยอสูรได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้น และร่ายได้นะคะ แม้ไม่มีการ์ดในมือแล้ว ก็คือถ้าไม่มีการ์ดในมือนะ ก็ได้จั่วฟรี3ใบเลย ต่อมา เป็นเวทมนต์ใบสุดท้ายนะคะ ยามิเกโดผู้หิวโหย นี่เป็นเซตนะคะ เมื่อใช้แล้วจะวางอยู่บนสนามเลย เมื่อ monster ในสนามถูกทำลาย นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะคะ แล้วเราก็สามารถเซตได้เพียง1ใบในสนามเท่านั้น โอ้ ถ้าถูกทำลายเพิ่ม gauge ได้เลย ต่อมาเป็น item นะคะ กรงเล็บหิวโหยไลกะ เมื่อสวมใส่นะคะ จ่าย2 gauge สามารถสั่งการ์ดนี้โจมตีได้ แม้เรามี monster ในช่องกลาง โห เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะคะ มีช่องกลางก็ตีได้นะคะ เวลาป้องกันก็มีตัวป้องกัน เวลาโจมตีก็ตีได้เยอะเลย โอ้ สุดยอดเลยใบนี้ ต่อมาไอเทมอีกแบบหนึ่งนะคะ ดาบพูด อุระโฮเนะคุอิ เมื่อสวมใส่ใจ1 gauge และพลังชีวิต1หน่วยนะคะ สามารถโจมตีได้แม้มี monster อยู่ในช่องกลาง โอ้ตัวนี้ก็ความสามารถเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ตีได้เลย ต่อมาเป็นท่าไม้ตายนะคะ ร่างสัตว์ป่ากรงเล็บหิวโหยคลั่ง ลายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามี monster อยู่ในช่องกลาง และเราสวมใส่อาวุธอยู่ จ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง3หน่วย โอ้ทำลายไปเลยอีก3หน่วยนะคะ และใบสุดท้ายจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก flag นั่นเอง ขบวนร้อยอสูรนะคะ เราสามารถใช้การ์ดที่มีคำว่าร้อยอสูรในคุณลักษณะ และ generic ได้อ๋อ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะกับ deck ใหม่ของเรา deck ร้อยอสูรรวมหลายๆ world นั่นเอง เป็นรวมปีศาจหลายๆตัวเข้าด้วยกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวร้อยอสูรเป็นยังไงโหโหดทุกตัวเลยใช่ไหมคะ เก่งๆทั้งนั้นด้วยสำหรับใครที่อยากได้ deck นี้ไปครอบครองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop ของเรานะคะ หรือช่องทางหนึ่งก็คือ lnwshop.com นะคะ vgcardshop.lnwshop.com อันนั้นก็จะเป็นแคตตาล็อกให้เพื่อนๆเห็นได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งถ้าใครที่อยากมาเห็นร้านของเรานะคะ มาซื้อกับที่ร้านได้เลยก็คือ DO สยามชั้น 3 นะคะ นี่ก็มี 3 ช่องทางเลยก็ชอบทางไหนก็สั่งซื้อทางนั้นได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบการรีวิวในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการรีวิวในชุดถัดๆไปได้เลยนะคะ หรือเตรียมติดตามกิจกรรมงานแข่งดีๆของทางร้านเราก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของแอร์แล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนและไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ส่วนจะเป็นการรีวิว หรือเป็นการงานแข่งขันหรือกิจกรรมอะไรนั้นก็รอติดตามเลยแต่ว่าวันนี้ต้องไปก่อนและ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย